กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Animal Play to Game นะครับ วันนี้เรามาเล่นในแมป Dead Rails กับเพื่อนกันนะครับ อ่า เพื่อนผมมีช่องด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้นะครับ ผมก็จะมาบอกทีหลังนะว่าช่องชื่ออะไรผมลืมไปแล้ว โอเคก็ ตอนเนี้ยผมคุยกับเพื่อนแล้วว่าเราจะไปที่หมู่บ้านกันเลยนะแบบอาจจะแวะเล็กน้อย ไม่ไม่ค่อยแวะเยอะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมไปแล้วแล้วกัน ไป ไปดิ โอเค ไปละ โอเคครับ เรามาแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ว่าจะเอาไปไว้เป็นแผ่นไอ้ตรงข้างหน้าครับ ให้มันเป็นจุดรองพื้นครับ เพราะว่ามันมันเป็นหลุม แป๊บหนึ่งมันติด โอเคครับ ตอนนี้ผมกำลังเอามาใส่แล้วนะ ตอนนี้เชื่อไหมเพราะว่าตอนนี้ผมมีทาสแล้วนะ เนี่ยครับทาสนั่งข้างหน้าขับรถให้ผมอยู่นะครับ ผมทำการใช้ทาสเลยนะครับ เรียกเป็นขี้ข้าเลยครับทุกคน โอเคครับ ขับยาวๆครับทุกคน เฮ้ย ทำไมมันนานจังวะ เพื่อนผมไม่พูดนะครับ เพราะว่าไม่รู้ครับ เพื่อนผมมันไม่พูดนะครับ ทุกคนเพื่อนผมไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ ก็คือผมเหมือนเสียงในในแชทมันจะไม่เข้านะ ก็เลยไม่สามารถพูดได้ เอ้ย ผมเจอทองครับ เพื่อนผมผมบอกว่ามันสามารถใช้พวกทุบได้แต่มันนานนะ ใครยังไม่รู้นะครับ ลองไปทุบดูครับ มันใช้ได้จริง แต่ว่าพวกผมอะทุบทุบกันนานอยู่นะ แบบ ช่วยกันตีทั้งสองคนอะมันยังไม่ค่อยแตกอะมันยังไม่แตกเลยอะแตกโคตรนานอะดูดูโอเคครับ แตกแล้ว โอ้โห มือเพื่อนผมเร็วโคตรเร็วเลย หยิบไปตั้งสองก้อนด้วยความรวดเร็วทุกคนเห็นไหม แป๊บเดียวเอง หายเกลี้ยงละ ผมเพิ่งด่าไปนะครับ เนี่ย ด่าว่ามึงหยิบเร็วจังวะ เมาส์มึงได้รวดเร็วเนาะ เนี่ยผมพูดมาโอเคครับ ผมทำการใช้ทาสให้ไปขับรถแล้วนะครับ เหมือนว่าเหมือนจะใกล้มืดแล้วนะ เฮ้ย ผมเจอร้านเฟอร์นิเจอร์อะทุกคน ไปครับทุกคน ตอนนี้ผมถือปืนกะจะลั่นไกลแล้วนะครับ อุ้ย ใช่แน่ๆ ผมเห็นมือมันโผล่มา มันเสียงดังโป้งโป้ง ขออนุญาตปรับเสียงนะทุกคน อ่า เสียงเกมมันไม่ค่อยได้ยิน เอ๊ะ เสียงมันหายไปไหน อ๋อ อยู่ตรงนี้เอง นี่ปรับเลยครับทุกคน เยอะๆ ทุกคนจะได้เสียงกันบ้าง เดี๋ยวมันจะเงียบเกินไป โอ้ ซอมบี้บุก ตี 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 โอ้ ซอมบี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มีของนิดเดียวแต่ซอมบี้โคตรเยอะเลยทุกคน เฮ้ย หยิบยากจังเลยอะ เฮ้ย ตอนแรกผมนึกว่า lantern เอาไปได้นะ ความจริงมันเอาไปติดบ้าน เดี๋ยว เก็บกระสุนปืนแป๊บ เอ่อ โอเค เพื่อนคุยกับผมว่า เอ้ย น่าจะใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วมั้ง เมตรที่เจ็ดพันเนี่ยใกล้ถึงละ ตอนผมหันไปเห็นบ้านนะ ผมว่าจะไปกับเพื่อน แต่รู้สึกว่าเหมือนจะมืดก่อนนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนใกล้ๆถึงหมู่บ้านเลยละกันดีกว่านะ โอ้ ของตกแป๊บนึงครับ คนเก็บก่อน ผมเก็บของปุ๊บผมตัดเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สาม เอาไม่ไป เอามืดก่อน ก่อนที่เราจะแวะหมู่บ้าน เรามาแวะคุกก่อนดีกว่านะทุกคนนะ เอ๊ะ นี่แหละเขาเรียกว่าปืนฟรีทุกคน ที่เราไม่ต้องซื้อ เพื่อนผมกำลังนั่งกินข้าวอย่างแซ่บอยู่นะทุกคน ก็เลยเหมือนจะเห็นเพื่อนผมแบบยืนนิ่งบ่อย คือกำลังนั่งซวบข้าวอยู่ ตื่นเชื่อไหมเพื่อนผมอะตื่นสิบเอ็ดโมงนะทุกคน ตื่นขึ้นมาแล้วมาเล่นกับผมเลยเนี่ย เออโดนซอมบี้กิน ยิง ยิง ไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะผมว่า แต่ก่อนนะผมชอบเล่นนะ Dead Rails แต่ว่าตอนเนี้ยผมไม่ค่อยได้เล่นนะ มันเบื่อ มันเล่นแล้วมันเบื่อ เฮ้ย นั่นมันปืนนี่วะ ขอยิงหน่อยสิเฮ้ย เฮ้ย ยิงติด เฮ้ย ผมเพื่อนผมมาละกำลังซวบข้าวแล้วก็วิ่งมาแล้ว นี่เนี่ยโดนโขกทีเดียว เฮ้ย เยอะเหมือนกันแล้วเนี่ย โป่ง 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 โอเคเรียบร้อย โอ้ย เฮ้ย มีโต๊ะนี่ว่ะ โต๊ะไปด้วย ซอมบี้มีเยอะมากเลยตรงนั้น เอ้ย มาช่วยผมตีก่อน โอ้ย มาช่วยค่อยตีก่อนดิ เพื่อนผมนี่ชอบไปกินข้าวเนี่ย รักแซ่บข้าวตลอดเลย โอเค ได้เวลาเดินทาง อย่าเอาซอมบี้ไปด้วยนะ ดูว่าน่าจะเป็นเชื้อเพลิงชั้นยอดเลย ซอมบี้เยอะๆ เยอะๆนี่แหละชอบเชื้อเพลิงชั้นยอดเลย โอเค เดี๋ยวจะขึ้นรถแล้วนะ โอเค หลังจากนั้นผมจะตัดไปตอนที่ถึงหมู่บ้านเลยละกัน ไป เฮ้ย ตอนนี้เราถึงหมู่บ้านแล้วทุกคน นี่ไง หมู่บ้าน เอ๊ะ นี่ไงทุกคน บอกเพื่อน เฮ้ย ถึงหมู่บ้านแล้วเพื่อน ดูนั่นดิ เฮ้ย มีตัวถือระเบิดด้วยเพื่อน มันวิ่งมาหาเราแล้ว มันตีไม่โดนใช่ไหมเพื่อน อ๋อเหรอ ใช่เพื่อน มันตีไม่โดนใช่ไหมแน่ใจ โอ้โห แน่ใจเลยเพื่อนเอ้ย เยี่ยมเพื่อน จบแค่นี้